เผยมู่เซีย มาหาข้า เป็นเพราะว่านางยืนยันตัวตนของข้าแล้ว ที่ข้าไม่ค่อยเข้าใจก็คือ เหตุใดนางจึงมั่นใจเช่นนี้
ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นพี่ยี่
เอ๊ะ เจ้า
ข้ารู้ว่าพี่มีเหตุผลของตัวเอง แต่ข้ามั่นใจว่าพี่ก็คือพี่ยี่ พี่ยี่ ตอนเด็กๆพวกเราเคยเจอกัน พี่จำไม่ได้แล้วอย่างนั้นเหรอ เป็นพี่ที่ช่วยข้าออกมาจากทะเลสาบในตอนนั้น ท่านช่วยข้าเอาไว้
องค์หญิงจำคนผิดแล้วล่ะ
เป็นเพราะนางอย่างนั้นเหรอ เป็นเพราะจงหลวนอย่างนั้นสินะ แต่ข้ามาก่อนนางแท้ๆ ทั้งที่ข้ารู้จักพี่ก่อนนางแท้ๆ ทำไมนะ ข้าพูดถึงจงหลวน พี่ก็ไม่แซงทำเป็นอย่างนั้นล่ะ พี่ชอบนางขนาดนี้เลยเหรอฮะ ชอบมากกว่าตำแหน่งฮ่องเต้ของพี่อย่างนั้นสินะ ในเมื่อข้ารู้ตัวตนที่แท้จริงของพี่แล้ว เรื่องที่พี่กับจงหลวนปิดบังต่อหน้าฮ่องเต้ในวันนี้ก็จะปิดบังไม่ได้อีกแล้วล่ะ
เจ้าจะทำอะไร
ถ้าพี่ชอบ ข้าอนุญาตให้พี่รับนางเป็นสนมได้นะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ข้าจะไม่เพียงแต่ช่วยปกปิดตัวตนให้พี่ ในขณะเดียวกัน ข้าจะช่วยเกลี้ยกล่อมให้เสด็จพ่อของข้าอยู่ข้างพี่เอง ทั้งหมดนี้จงหลวน นางให้พี่ไม่ได้ <laughs> พี่ขำอะไรล่ะ
เผยมู่เสีย เจ้าเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เพราะนาง ข้าคงไม่กลับมาที่นี่อีก สิ่งที่เจ้าพูดมาทั้งหมด อยู่ในสายตาของข้าไม่มีค่าที่จะเอ่ยถึง ตอบคำถามก่อนหน้านี้ของเจ้า ข้าชอบมากจริงๆ ชอบมากกว่าตำแหน่งฮ่องเต้
เอ๊ะ เมื่อกี้เจ้าได้ยินที่ข้าพูดไหม
ว่าไงนะ
ที่นางจำนายได้ก็เพราะชอบนายยังไงล่ะ เพราะชอบนายมานานแล้ว ดังนั้น จึงไม่ต้องการหลักฐานทำตามใจตัวเอง ก็ยืนยันว่าเป็นเจ้าแล้ว
อ๋อ
พูดกลบเกลื่อนเหรอเนี่ย
ข้าแค่อยากจะบอกว่า ถ้าอย่างนั้นต่อไป แค่มองแวบเดียวข้าก็จะต้องจำเจ้าได้แน่
เขารู้อะไรเข้าอีกแล้วล่ะ ดึกมากแล้ว พวกเรากลับกันเถอะ
กลับไปซะ ดูชัดเจนแล้วหรือยัง ผู้หญิงคนนั้น เห็นชัดแล้ว ไม่ว่าใครก็ไม่ควรทำให้คุณชายเว่ยของเราไม่พอใจ เอาละ ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พอ เรื่องที่เจ้านายของเจ้าพูดมา ข้าจะพิจารณาช่วยให้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราสองพี่น้องเถอะ จงหลวน ไม่มีใครเหยียบหน้าข้าแล้ว ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างสุขสบาย